หมวย โอ้ย แยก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  โอ้ย โอ้ยขยี้ได้ว่าเอ้ยไหวเปล่าเคนหมวยไหวเปล่าเอ้ยอันคอหน่อยเคนหมวยโอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยอ้าวโอ้ยผ่าน1 นาที โอ้ย โอ้ยสะดุ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้หนักเท่าไหร่ครับ 75เป็นเทรนเนอร์ที่ใช่ไหม เดี๋ยวตากล้องไหวเปล่า
ไหวครับผมไหวฮะ
เทรนเนอร์ไหวเปล่า
ไหวฮะไหวฮะ
ไหวนะ
ไหวฮะ
เดี๋ยวเจอตากล้องผมด้วย เดี๋ยวมวยไทยนะ โอเคมานี่กูถ่ายให้ มาตอนนี้กูถ่ายเอง โอเคครับ ใส่น้ำแข็งเลย อันนี้ เคนหมวย Mr. Fight นะครับ มาเจอครูมวยที่บิ๊กบอสมวยไทยนะผม เราดูบรรยากาศวันนี้นี่วันนี้ทันนิโป้ก็มานะครับ อันนี้แค่แบบลงนวมนะ แฟนคลับ Mr. Fight เยอะนะมหาชัยอ่ะให้ดูให้ดู วันนี้ลงไป2-3คู่แล้วนะครับ โอ้โหมาโคตรเยอะ โอเคครับเดี๋ยวคู่นี้เป็นคู่พิเศษนะครับผมนี่ก็เคนหมวย Mr. Fight นะครับ นี่ชื่ออะไรครับ
บีมครับ
ฮะ
บีม
บีมเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่บิ๊กบอสมวยไทยนะครับผมก็ขอบคุณสถานที่บิ๊กบอสมวยไทยนะครับใครอยากจะมาเรียนมวยไทยแล้วก็ฟิตเนสนะครับผมมาได้ที่นี่ครับบิ๊กบอสมวยไทยมหาชัยนะครับผมโอเคนี่วันนี้คนดูเพียบเลย ครับผมอ้าว คู่นี้เป็นมวยครับ เอาชนนวมมวยไทยนะมวยไทย เอามือเร็วเร็ว เริ่ม โอ้ย ลำบากแล้วเคนหมวย โอ้ย แยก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  โอ้ย สายยาวมวยซ้ายมวยซ้ายนะครับคู่นี้ สายสะกิดใจครับ โอ้ย ขาหน้าเคนหมวยขาหน้าไป โว้ย เอาส้นตีนรูปหน้าเป็นไงเราเป็นไงเรา เอาหน่อยครับเพชรหมวยอย่าให้เขาขยี้ได้ว่าเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยนาทีผ่านนาทีผ่านแล้ว1 นาทีแล้วเอาโอ้ย มวยซ้ายกับมวยซ้ายครับคู่นี้ ไหวเปล่าเพชรหมวยไหวเปล่าเอ้ย วงในครับเอ้ยตี ไอ้แยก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  นาทีเดียวไม่ต้องปั๊มเยอะครับเอ้ย3 นาที ขอกั้นคอหน่อยเพชรหมวยโอ้ยตีซ้ายตีซ้าย โอ้ยแทงเข่า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอ้าวโอ้ย โอ้ยสลับการแล้วครับเป็นมวยขวาครับตัวนี้2 นาทีผ่าน1 นาที โอ้ยผ่าน1 นาที โอ้ย2 นาทีผ่านแล้ว1 นาทีสุดท้าย ออกแล้วรีบออกเลยนะ เอาเริ่มคุณจะจับมาดับแข้งเยอะครับ ไอ้แดงแดงกั้นคอมาหน่อยเลยมันทับกั้นคอชาวบ้านเลยเนี่ย โอ้ยสะดุ้ง โอ้ยสะดุ้ง ออกการครับตรงนี้ออกการครับอีก30 วิ30 วิ30 วิ ตอนนี้ออกการแล้วผม โอ้ยโอ้ยโดนดักหมัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย10 วิที่สุดท้าย10 วิ10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลา โอ้ อันนี้คู่นักมวยนะครับอันนี้คู่นักมวยนะ อันนี้คู่นักมวยนะเป็นไงบ้าง จ๊ะ หนุกไหมหนุกไหมโอเคครับผม ติ๊กแก้วไม่ต้องเอามันมากูอยู่แล้วนี่ไม่ต้องเอา โอเคครับผม โอ้สุดยอดครับมันนะครับผม ใครอยากจะมาเล่นอยากจะมาเรียนก็มาได้ที่บิ๊กบอสมวยไทยนะครับผมมหาชัยโอเค